โอ้โหฮับบ้าบับบ้าอันเบ้อเริ่มเลยมาลองเปิดกันเถอะ โอ้ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ โอ้มันกลิ้งไปแล้วสาวๆรออะไรอยู่ล่ะวิ่งตามแล้ว เฮ้ยมันอยู่นี่แล้ว ว้าวใหญ่มากเลย เราทุกคนมีฮับบ้าบับบ้า แต่คิมเบอร์รี่ได้เล็กที่สุดเลยและเธอจะเริ่มเป็นคนแรกฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันสามารถปั๊มหมากฝรั่งให้ใหญ่เท่าของฟีบี้ได้อีกนิดเดียวแป๊บหนึ่งนะ ดูสิ มันใหญ่มากๆเลย คิมหยุดได้แล้ว หมากฝรั่งของฉันมันกำลังพุ่งหายไปแล้วโอ้ กลับมาแล้วแต่เล็กเหมือนเดิม ช่างเถอะลองแบบนี้ก็ได้ อร่อยมากและเป่าลูกโป่งได้ด้วย แมรี่ตาเธอแล้ว ได้เลยมาลองกัน ฉันมีฮับบ้าบับบ้าขนาดปกติ และฉันไม่แบ่งหรอกนะ อร่อยจังเลย โอ้ไอเดีย ฉันจะตัดหมากฝรั่งที่เหลือของแมรี่และเอามากินเองตอนที่เธอไม่ได้มอง อะไรอะ คิม ไม่อายบ้างเหรอมันเป็นหมากฝรั่งของฉันนะ โทษทีอดใจไม่ไหวนะ รู้อะไรไหมฉันจะเอาคืน นี่ ให้ตายเถอะ ฟีบี้ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก และฉันได้ฮับบ้าบับบ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยากเอาออกมาให้หมดเลย ว้าวมันยาวมาก ฉันจะได้เคี้ยวหมากฝรั่งนานๆ ต้องอย่างนี้สิ ฉันมีหมากฝรั่งที่กินได้ตลอดทั้งปี ฉันมองไม่เห็นเธอเลยฟีบี้มันใหญ่มากมาช่วยกินดีกว่าโอ้ หยุดนะ ไม่จำเป็นต้องช่วย สัตว์ประหลาดหมากฝรั่งหนีแล้วพวกเธอหนีไปแล้ว ตอนนี้ฉันได้กินอย่างสงบ โอ้ไม่นะมันคือทาคิสรสเผ็ดนะ แม้ฉันจะโชคดีกว่าใครก็ตามเพราะมันเล็กมาก ฉันได้ทาคิสขนาดกลาง ส่วนฉันได้ทาคิสถุงใหญ่ มันเผ็ดมากๆฉันกลัว คิมเธอเริ่มก่อน โอเคมาลองกัน จริงๆทาคิสอร่อยมากๆแต่เผ็ดมากเลย มีไฟอยู่ในปากฉันแมรี่ช่วยด้วย ตอนนี้ล่ะตอนนี้นักดับเพลิงตัวน้อยมาแล้วพร้อมนะ เปิดน้ำ โอ้ย ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะแมรี่ ทีนี้ก็ฟีบี้แล้วใช่ฉันเอง แต่ถ้าคิมทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน จริงๆด้วยมันอร่อยมาก แต่ตอนนี้มันเผ็ดมากๆเลย ไฟแรงมากเราจะดับมันได้ยังไงแต่ว่าทำป๊อปคอร์นดีกว่า โอ้ฉันได้ยินเสียงข้าวโพดระเบิดเจ๋งไปเลย อร่อยจัง แมรี่ตาเธอแล้วอย่าลืมซองใหญ่ๆของเธอสิ ไม่ลืม ก็ได้ฉันจะกินฉันไม่มีทางเลือก เพื่อนๆทำได้ฉันอาจทำได้ดีกว่าสาวๆ ตอนนี้ฉันยังทำได้อยู่ โอ้ไม่นะ เผ็ดมากๆเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือไก่เหรอ เจ๋งไปเลย ของกินรสเผ็ดก็มีประโยชน์นะ เฮ้ยป๊อกกี้กล่องเล็กมากๆเลยน่าเศร้าเวะ ส่วนฉันได้กล่องขนาดกลาง ส่วนฉันได้ป๊อกกี้กล่องใหญ่สะใจและมันคือป๊อกกี้แท่งใหญ่ที่สุดในโลกเราไม่ไหวที่จะลอง งั้นฉันจะเริ่มก่อน เอ๊ะทำไมมีรูล่ะ อะไรอะหนูแฮมสเตอร์กินป๊อกกี้ของฉันไปแล้ว ทำแบบนี้ไม่ได้นะมันคือขนมของฉัน แต่ว่าหนูน้อยน่ารักเกินไปฉันกดมันไม่ลงหรอก มาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันดีกว่านะ คิมถึงตาเธอแล้ว เอาล่ะมาเริ่มกัน ฉันชอบคุกกี้เคลือบช็อกโกแลตแบบนี้จังเลย มันอร่อยมากๆ ฉันอยากกินทั้งหมดพร้อมกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยาย เออใช่ ฉันกินหมดแล้วล่ะ ฟีบี้ตาเธอ ในที่สุด โอ้ยหนักจังเลยอะ แต่ว่าทำไมฉันต้องยกมันด้วยกินแบบนี้ก็ได้ เออใช่ อร่อยสุดๆไปเลย ฉันอยากกินป๊อกกี้ขนาดแบบนี้ตลอดไป หยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะมันจะล้มอะ มันเกือบทับเราแน่ น่ากลัวนะแต่ว่ากินด้วยกันดีกว่าเพราะมันอยู่ที่หน้าเรา มันอร่อยเกินบรรยาย เห็นด้วย โอ้โหฉันได้เม็ดป๊อปคอร์นถังใหญ่มหึมา ส่วนฉันได้ถังกลางๆไม่แล้ว แล้วคิมล่ะ เฮ้ยฉันได้เล็กจิ๋วอีกแล้วอะ อะไรมีแค่เม็ดเดียวเองเหรอถามจริง แต่ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับมัน ฉันมีถุงมือไอรอนแมน ดูสิลำแสงทรงพลัง และมันก็ได้ผลจริงๆ ทีนี้ต้องรับมัน มาเลยมาเลย อ้าม ต้องเข้าปากเป๊ะ อร่อย แต่ว่าน้อยมากๆ ฟีบี้ต่อเลย จริงนะ เจ๋ง เอาล่ะ ส่วนฉันอยากทำป๊อปคอร์นให้เร็วที่สุดในกระทะ ใส่ถังลงไปแล้วก็ปิดฝา แต่มันแปลกๆนะ ต้องปิดฝาสิ โอ้ ตอนนี้ก็ได้แล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย รับฝาได้แล้ว แล้วก็มีป๊อปคอร์นเต็มไปหมด อร่อยจังเลย ฟีบี้แบ่งให้ฉันด้วยสินะ ไม่ ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันไม่แบ่งหรอก ขี้งก โอ้ จริงด้วย ฉันมีถุงมือไอรอนแมน ฉันจะเผาป๊อปคอร์นของเธอซะ โอ้ พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ป๊อปคอร์นของฉันจะระเบิดแล้ว คิมเบอร์รี่เธอเป็นคนทำนะ หลบแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ป๊อปคอร์นมากมายมหาศาล ใช่แล้ว สาวๆ กินเลย ขอบคุณนะแมรี่ เธอใจกว้างมาก อร่อยจัง
Yummy!
เธอชอบวิดีโอของเราไหม ถ้าอย่างนั้นกดไลค์และกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย